สวัสดีครับผมช่างพล หน้าไม้หนังกระติกครับ พอดีไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว มีพี่ๆน้าๆคิดถึงผมบอกว่าช่างพลหายไปไหนตั้งหลายวัน ก็ มีงานสั่งทำจากลูกค้าหลายท่านครับ ประมาณ 20 กว่ากระบอกครับ จะเป็นไม้กระพี้เขาควายครับ งานสั่งทำเนาะ ราคา 2,500 บาท เก็บเงินปลายทางครับ ระยะชักอยู่ที่ 70 75 80 แล้วแต่ชอบครับ จะเป็นราคา 2,500 บาทครับ ราคาเดียวครับ ครับ เป็นไม้แห้งแล้วนะครับ ไม้เก่าแห้งแล้ว ก็สั่งมา 20 กว่าบอก เดี๋ยวผมก็จะทำให้ เป็นคิวไปเนาะ ประมาณ 3-4 วันนะครับ ผมก็จะจัดส่งให้ เราต้องรอให้สีแห้งดีๆครับ ถึงจะส่งได้เนาะ
ถ้ามันเรียกค่ะ คนที่จากภาษา ก็คือหัวหน้า ถ้าตา เฮ้
2,500 บาทครับ ตัวนี้อย่าเป็นไม้สักครับ ไม้สักทอง มีน้องนักศึกษา เขาชอบเป็นไม้สักทอง กำคอร่องนิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กระพี้เขาควายเหมือนกันเนาะ
ของรางวัลก็คือ การกินทำยี่คนแพ้
ครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นไม้มะเกลือครับ ไม้มะเกลืออยู่ของเราอยู่ที่ 2,900 บาท เก็บเงินปลายทาง ทรงกำคอล่องนิ้ว หรือว่าทรงนิ้วสอด ทรงกำคอล่องแก้ม ได้หมดครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบแล้วก็ ยังไงก็โทรสั่งผมเนาะ ชอบแบบไหน ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือ ไม้มะเกลือจะมีไม่เยอะเนาะ ชุดนี้ ราคา 2,900 บาท แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นไอ้รุ่นมินิยกยิงนะครับ ราคา 1,599 ระยะชักอยู่ที่ 60 เซน ครับ ตัวนี้งานตัวนี้ของเรามีอยู่เยอะครับ ไม่ต้องสั่งเนาะ ไม่ต้องสั่งทำครับ มีอยู่เยอะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นกำคอล่องแก้มไม้ประดู่ พี่เขาชอบ ไกเป็นสีดำแล้วก็ ง่ามสไลด์ตัวนี้เป็นสีดำครับ ให้ผมทำสีให้ ผมก็ทำได้หมดครับ ตามใจลูกค้าหมดครับ เพราะ ของเรา เป็นช่างเนาะทำเองครับ ไม่ได้รับของใครมาขายครับ เป็นงานสั่งทำทำได้หมดครับ เป็นไม้ประดู่ลายครับตัวนี้เนาะ ชุดนี้เป็นไม้ประดู่ลายสีแดงครับ ระยะชัก 70 75 ชอบแบบไหนก็โทรมาบอกผมเนาะ ก็จะได้ ตัดราง ทำงานสไลด์ ตามใจลูกค้าครับ พี่ๆนะสนใจ แบบไหน ไม้ตัวไหน จะเป็นไม้มะเกลือ ไม้กระพี้เขาควาย
เป็นหมาก็คือ
ไม้สักทอง โทรมาหาผมได้นะครับ เบอร์โทรผม
เสื้อก็เป็น
0801258591 หรือว่า ทักมาทางไลน์ ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เบอร์โทร 0801258591 เบอร์เดียวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้มะเกลือครับ สนใจงานตัวไหนก็โทรหาผมนะครับ ครับขอบคุณมากครับ